อีกรอบ
ขอให้ออกัสมีความสุขมากๆนะครับ
เดี๋ยว ลูกเขามีพ่อมีแม่ด้วยยืนอยู่ข้างหลังลูก เดี๋ยว เมื่อกี้เขาถ่ายไม่ทันกอดอีกที จริงทำไมเรารู้สึกเราเป็นส่วนเกิน
เป็นส่วนเกิน ในชีวิตจริง สนใจกูหน่อย
เดี๋ยวให้เงินอวยพร โอ้โหมีกระแอมใส่กูด้วย ยืนเทียบกันนี้ยืนใครสงสัยว่าใครสูงกว่า นี่ให้เทียบกันเฉยไม่ต้องกอดเอวก็ได้ เดี๋ยวให้พี่เงิน อวยพร จริงๆอ่ะเขาเถียงกันเมื่อเช้าแล้วคุยข่มกันว่าใครสูงกว่าพอกัสบอกว่า 156 เอ้ย186ไอ้นี่ก็จะบอกว่า187อะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่ผมชอบเงินชอบเกทับไง
โอ้ชอบเกทับด้วย อวยพรเพื่อนหน่อย
ครับก็ วันนี้ก็เป็นวันเกิดออกัสใช่ไหมก็ พรุ่งนี้ ก็ขอให้ออกัสมีความสุขมากๆนะครับ โอเคออกัสอยู่นี่ โตขึ้นอีกปีนึงแล้วก็ทำอะไรก็คิดนะ
เอาอีก
ออกกำลังกายก็เยอะ คิดเลยแล้วก็ขอให้เล่นสนุกเก่งๆนะเพื่อนนะ แล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเอาไมค์มานี่ เป็นไงฟินไหม เซอร์ไพรส์ฉันฟินไหม เดี๋ยวฉันจัดให้ฟินกว่านี้เตรียมกล้อง เอาไมค์มานี่ เดี๋ยวฉันขอท่านี้ทำท่าสลางเฮหน่อย ถ่ายทันไหม สลังเฮมันเบื่อแล้วจูบกันไปเลยดีกว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น ไหนทางนี้ยังไม่ได้ถ่ายหันทางนู้นหันทางนู้นเอออ่ะ
อองเลยอองเลยอองเลย
เดี๋ยว
สแลงเงโย
เดี๋ยว
ไอตัวไซเบอร์
ไม่ใช่นะไม่ใช่ญี่ปุ่น เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับแฟนคลับถ่ายรูปร่วมกันหน่อยตอนนี้ร้อนกันแล้วใช่ไหมขยับมาเดี๋ยวให้น้องหันหลัง